เลยเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเอาพี่ไม่บอกว่าตอนแรกมันดูเป็นตัวอย่างออโอ้โหชี่ลุงลุงเหรอวะอุ้ยมันเป็นลายแทมมี่อับราฮัมมาช่วยนี่ยรับทุกคนมีเด็กขยะได้ข่าวว่าพวกคุณสร้างแฮชแท็ก อ่าทวิตเตอร์นดัหนึ่งใช่ไหมครับ,รบเดี๋ยวผมจะไปล้มล้างให้ดูเออพี่คุณจะทำอะไรพ <c oughs> วกผมครับทุกคนครับผมมีเรื่องที่แบบจะให้ช่วยหน่อยนิดหนึ่งนะครับพอดีพี่ผมนั้นได้ไปสร้างอ่อแฮชแทก็ก <c> ห <oughs> ยา <c oughs> แฮชแทก็กที่หนึ่งนะครับของทวิตเตอร์นะครับคือลเลือเหมือจินนะครับเมื่อประมาณสิบยี่สิบนาทีที่แล้วนะครับซึ่งผมจะไป ล้มลางนะครับด้วยการใช้แฮชแท็กที่ผมพิมพ์ไว้นะครับทุกคนโอ้ยดูดิทุกคนไปรวมไปพร้อมกันเลยดูนะครับทุกคนเนี่ยโอ้ยโผล่ดูทุกคนนะฮะเขาขโมย ps4 ของผมไปเล่นนะฮะแฮชแท็กขโมย ps4 ทุกคนครับทุกคนช่วยทุกคนช่วยผมทวงเ ps4 คืนนะครับ l i ไลฟ์แมท ไทยทอาสุดนะครับไทยทอาสุดไทยท้าสุดแมนเชสเตอร์นะครับเกี่ยวกับพบกับเซลซีบีนะครับตอนนี้ก็เขาได้ยึด PS4 ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วเขาก็เล่นกันนะซึ่งผมรู้สึกว่านะครับไป ปั่นกันช่วยผมแล้วเพราะผมจะได้ p พ4ี่คืนนะครับทุกคนมึงพูดงี้นะเขาซื้อให้มึงใหม่เรืองหนึ่งใจเย็นนะพักก่อนทุกคนครับผมซื้อมาแล้วผมยังไม่ได้เล่นเลยครับทุกคนเล่นลนิดเดียวเอ้ผมต้อง้เ,เห็นแจ่หัวดิมาตกด้วยไอย้เห็นแจ่หัวพอนะครับพี่สองคนเขาโปอยู่นะครับก็ เดี๋ยวแก้ขอแกหน่อยมมนอย่างเีมไม่ได้เซไหใส่ฟิลเตอร์อื่นดีกว่าเนี่ยเนี่ยนะครับทุกคน I don't care ครับมารดกนะฮะม่ปรัน่ออไได้ใช้เน่นี่ครับทุกคนโย่เท่เท่นะ นเนี่ยตัวครับทุกคนเขาก็ยังขโม,มย PS4 ผมไปอยูนนน่นะครับยยยยทุกคนพวกโอ้โหสวยครับทุกคนดูนะทุกคนเฮ้ชยชอบเตมบ่อยเลยวะ ดูเขาเล่นเกมตีบอลนครับทุกคนทุกคนทุกคนแล้วผมเลือกอะไรได้ไหมทุกคนทุกคนเชสอาร์เกโลลงหลังเลยครับผมกัดกองหน้าแล้วทุกคนทุกคนช่วยด้วยทุกคนทุกคนช่วยด้วย ทุกคนไมไปปาร์ตี้แต่แค่เราหน่อยทุกคนยินได้ใส่แว่นไหมแว่นอะไรพี่แว่นสายตาไม่ใส่ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน<อ>เลยน,นะคับมองทะลุเลยวันนี้ผมก็ <c oughs> ผมรู้สึกเศร้านะครับที่ผมซื้อมาแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับน,นี่แบบพี่ๆเขาไล่ผมไปอ่านบทแล้วก็ ไปแย่งผมเล่นนะครับนะครับทุกคนนี่นะครับเฮ้ย <Hey, S 1> <Hey. S 2> มียตัวน,นี้เขายิง hey, จดจ่อกับการเล่นพ4เอผมนะครับั้งที่ผมซื้อมาแต่ไม่ได้เล่นเลยทุกคนผมรู้สึกเศร้ามากนะครับทุกคนโคิชโค้ชโค้ชทำเพียไปกดรีพอร์ตสองคนนี้ด้วยนะครับ oh, oh. ไม่ไหวเลยนะครับ oh, oh. อความแข็งนเน,นี่ยที่ผมสองคนนี้นะครับก,ก,ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนเราจะปั่นแท็กช่วยกันนะครับไปล้มล้างเลมวยจิ้นของพี่วอนะฮะเราต้องทวงพีเอสโฟเราคืนมานะครับอยากเล่น<笑><笑>ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายมอเป็่ยง What's up?